้ยเต๋อรอวะไม่ใช่ไม่ครเ้ยเฮ้ยอินเตอร์ล้หมูป่าเดี๋ยวเราจะดูรีชั่นของเร่ครับพี่อาเดอะสตาร์นะฮะในการดูรีชั่นเพลงตกใจลูกสุครับผมปะ อ้าวพี่นุชอ,อะไรเนี่ยเฮ้ยเตาหล่อ่ะไม่ใช่ไม่คลายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสอนหาเคลื่อนยันไม่หายไม่ได้

ลูกเล่นไหนตอนความเป็นถมหรือ้าดบ้านเลยฮะชุ่งทำนาเป็นแบบบ้านสามที่เขาเรียนรู้กันอ่ะเป็นการที่ที่เรียนรู้ของในเด็กเฮ้ยแ้่หลังหมูเจอแล้วเปล่าเฮ้ยหมูโดนด้วงหมูโดนด้มีสำเนียงไปจำเยียง ่คุณน้องเป็นเด็กป่ะนะไม่พี่พี่น้องกันญาติพี่น้องพี่พี่น้องกันอายุเท่ากันป้ะไม่ไม่กันเทีเด็กกว่ากระเด็ดโตกว่ากระเด็ดเป็นนักร้องไอ้กี่มาโอ้กี่มาโอ้โเขาไมต้องสะดุดไมาแบบนี้เพราะอะไรไม่อย่นั้นมัเหยียบไม่ได้สะดุดเอาเหยียบเองเหรอนเตือนต้น Sí, <coughs> <coughs> à, à, är, sieht, thấy bà mày đó cái gì đó cái đi đó cái gì đó cái gì đó cái gì ข้าสิกข้าสิกข้าสิกักกนแรักนลวักกเล้อหาย่อมาแล้วมาแล้วโฟลว์หน้องอย่างเดียวเลยยังไม่ดูเพลงเลย ยังไม่จบวะยังพี่กันแล้วแต่ไม่กีนเหมือนที่เลยนะคนที่ตั้งจบไงหมดละอ๋อจบใหญ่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 เออนี่แล้วก็ออกมันมันจวดขึ้นมากเลยว่ะเต๋อจวดไหมจวดขึ้นมากเลยอั้ด้างค่ะรู้ใบกาวสวยไหมไม่เต๋อไม่รู้ใบกาวทำไมไม่ใช่ไอ ดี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 สนุกสนานขึ้นเยอะเลยโจไหมโจไหมมันเกินโจ๊ะไปเลยอ่ะเหมาะไหมเหมาะกับผมกับอินเตอร์ไหมม่อมันมันมูนแอนโทนมันหบ่อยแล้วมันมันจี๊ดจ๊าดมันสีนะนะใช่สดใสสดใสเดี๋ยวพี่อาต้องมาเล่นด้วคุณนี่จจะดังดูน่าพี่อาพี่อาต้องมาเล่นด้วยดังไหมเพลงนี้พี่อาว่าดังไหมดังเนยสักร้อยล้านพอร้อยล้านอะไรวิว เลี้ยกกินอย่างเดียวเลยเลี้ยงท่านวันนี้ขอบคุณพี่อาร์มากนะครับฝากพี่อาร์ฝากช่องหน่อยครับผมอะไรครับครับผมอ่ะชองพี่เหรอใช่อายุเรดี้ช่องอายุเรดี้ครับนี่นะครับเซิร์ชเอื้อยอาขึ้นเลยครับเอื้ออาเอื้อยอาเอื้อยอาพาอะไรนะพากันอ้วกพากันอ้วกนะครับผมตอนนี้กระอวแล้วอ้วนแล้วครับผมแมวก็ยังอ้วนมีแมวด้วยนะใครชอบแมวก็ไปติดตามช่องพี่อาได้นะครับแมวทำมันตอนนี้โอ้มีพุงด้วยครับจริงเหรอใช่พุงเหมือนโอทอโร่เลยโอทอโร่จริงเหรอโอทอโร่ไเน โอเคครับผมขอบคุณพี่อาร์มากวันนี้ขอบคุณค่ณบเย่นะบ๊ายบาย